สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสมาชิกทุกท่านนะครับ นี่คือแนวทางฮานอยประจำวันที่ สิบแปด เมษายนนะครับ และนี่คือชุดวินและชุด สอง ตัวครับ และนี่คือชุดวินครับ และตามด้วยชุด สอง ตัวครับ ผ่านไปทั้งสองชุดสองแนวทางนะครับผมขอบคุณทุกๆการติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ด้วยเช่นกัน ขอให้มีโชคนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ